ปัจจุบัน การจัดการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก มีความท้าทายหลายประการ เช่น ข้อจำกัดด้านทรัพยากรและบุคลากร อย่างไรก็ตาม การส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนยังคงเป็นเป้าหมายหลักของสถานศึกษา การใช้นวัตกรรมเป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น จักรยานล้อเดียว เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนได้ ด้วยลักษณะของกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิ ความพยายาม และการฝึกฝน จึงสามารถช่วยปลูกฝังคุณลักษณะต่างๆ ให้กับนักเรียนได้อย่างเป็นธรรมชาติ โรงเรียนบ้านคันชา ภายใต้การบริหารงานของนายสาธิต พงษ์สิทธิศักดิ์ มีนักเรียนจำนวน หกสิบสี่ คน มีข้าราชการครูจำนวน สี่ คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน ได้นำนวัตกรรมจักรยานล้อเดียว มาใช้ในการพัฒนาพฤติกรรมด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โรงเรียนบ้านคันชา ดังนี้ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ จักรยานล้อเดียวสามารถนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรักชาติ เช่น การแสดงโชว์จักรยานล้อเดียวในวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ การบูรณาการกับบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต การฝึกจักรยานล้อเดียวในรูปแบบของการแข่งขันหรือการทำภารกิจสามารถปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้กับนักเรียน โดยเน้นความเป็นธรรมในการแข่งขัน ไม่โกง ไม่ใช้วิธีลัด และยอมรับผลลัพธ์ตามความสามารถของตนเอง สาม มีวินัย จักรยานล้อเดียวต้องการการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ นักเรียนต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมทุกวันตามตารางที่กำหนด ซึ่งช่วยให้พวกเขานั้นพัฒนานิสัยที่ดีในชีวิตประจำวัน สี่ ใฝ่เรียนรู้ การฝึกจักรยานล้อเดียวต้องใช้ความรู้ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ นักเรียนจะมีโอกาสเรียนรู้และค้นคว้าวิธีการฝึกฝน รวมถึงพัฒนาทักษะเพิ่มเติม เช่น การแสดงท่าพิเศษ หรือการซ่อมแซมจักรยานด้วยตนเอง ห้า อยู่อย่างพอเพียง จักรยานล้อเดียวเป็นกีฬาที่ใช้ต้นทุนต่ำแต่ให้ผลลัพธ์สูง นักเรียนสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฝึกฝนในพื้นที่ที่จำกัด และเรียนรู้การดูแลรักษาอุปกรณ์ให้ใช้งานได้ยาวนาน หก มุ่งมั่นในการทำงาน จักรยานล้อเดียวต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นสูงมาก นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จต้องเกิดจากความพยายาม ไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลว และพัฒนาทักษะจนสามารถปั่นจักรยานได้อย่างคล่องแคล่ว เจ็ด รักความเป็นไทย สามารถนำจักรยานล้อเดียวไปใช้ในการแสดงศิลปะการแสดงไทย เช่น การรำไทยบนจักรยานล้อเดียว หรือการใช้จักรยานล้อเดียวเป็นสื่อในการเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรมไทย เพื่อให้เด็กๆ ภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติ แปด มีจิตสาธารณะ นักเรียนสามารถนำทักษะการปั่นจักรยานล้อเดียวไปใช้เพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคม เช่น การแสดงโชว์เพื่อการกุศล การฝึกสอนน้องๆ รุ่นต่อไป หรือการใช้กิจกรรมนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในชุมชน จักรยานล้อเดียวไม่ใช่แค่เครื่องมือในการเล่นหรือออกกำลังกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา และยังสามารถเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับจักรยานล้อเดียวสามารถบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนได้ในหลายมิติ ส่งผลให้นักเรียนพัฒนาเป็นคนดี มีคุณธรรม มีทักษะ มีความสุข และภูมิใจในความสามารถของตนเองที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ชุมชน นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตได้